ChampiOnOK ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง 100,000 sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ 200,000 sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ QR Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น 2 คลิปต่อ 1 สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ChampiOnOK จะมาเล่าซีรีส์เรื่องใหม่ แนวสืบสวนลึกลับ ชื่อเรื่อง Missing the Other Side เรื่องราวได้เล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านชื่อดูอน หมู่บ้านแห่งนี้ได้รวบรวมบุคคลที่สูญหายไปจากโลกภายนอก เรียกง่ายๆก็คือหมู่บ้านที่มีผู้หายสาบสูญอยู่นั่นแหละฮะ ตัวดำเนินเรื่องหลักก็คือคิมอุกหรือพระเอกที่รับบทโดยโกซูนะฮะ คิมอุกมีอาชีพเป็นนักต้มตุ๋นที่แอบมีจิตใจที่รักในความยุติธรรมแฝงอยู่ในอีกด้านด้วยนะครับ โดยพระเอกนี่แหละครับจะเป็นคนที่เห็นวิญญาณภายในหมู่บ้านดูอนแห่งนี้ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ChampiOnOK Channel พาไปชมคลิปสรุปเนื้อหา Missing the Other Side ก่อนเริ่มคลิปกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปเริ่มคลิปกันเลย บุคคลที่หายสาบสูญเพิ่มขึ้นมากมายหลายเท่าตัวในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาภายในประเทศเกาหลีใต้ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีอีก 7,000 รายที่ค้างอยู่ในคดีความบุคคลสูญหายที่ยังไม่กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัว วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งที่น่าสงสัยเขามาพร้อมกับจอบขุดดิน เขาใส่ชุดกันฝนที่น่าสงสัย และพังลูกกุญแจในตู้แช่แข็ง จากนั้นเขาก็พบร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ภายในตู้แช่ ชายที่น่าสงสัยได้นำกระดาษขึ้นมาเผาทันทีที่พบร่างของเด็กผู้หญิง โดยภายในกระดาษนั้นมีการบันทึกชื่อของเด็กสาวที่ชื่อว่าคิมมีอกครับ และไม่นานนักรปภ.ที่เฝ้าโกดังที่มีตู้แช่แข็งดังกล่าวเนี่ยก็ลงไปเจอร่างของคิมมีอกในตู้แช่แข็ง ลุงเสื้อกันฝนได้เดินออกมาจากที่เกิดเหตุอย่างเงียบๆหลังรปภ.พบร่างของคิมมีอกครับ เช้าวันต่อมาชายชื่อคิมอุกหรือว่าพระเอกของเรา เขาเป็นนักต้มตุ๋นที่ใช้ความฉลาดของเขาโกงเพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน วันนี้เองครับเขาได้ปลอมตัวเป็นนายหน้านักลงทุนบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง พระเอกได้หลอกล่อกลุ่มนักเลงดังกล่าวเนี่ยให้ลงทุนในหุ้น กระทั่งก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเพื่อนำไปคืนให้กับผู้ที่ถูกนักเลงดังกล่าวโกงเงินครับแม้นักเลงจะสงสัยแต่เขาก็ได้โทรไปตรวจสอบแล้วล่ะว่าพระเอกนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ โดยลูกน้องของนักเลงได้โทรไปถามบริษัทลงทุนจากนามบัตรปลอมของพระเอกครับ ปรากฏว่านักลงทุนที่ชื่อภายในนามบัตรนั้นก็มีตัวตนจริงๆนะครับ แต่ไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานพอดีนะครับ จึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยรอดมาได้อย่างหวุดหวิด และหัวหน้านักเลงดังกล่าวชื่อว่าเท่าแก่พักครับ เขาได้โกงเงินคนภายในตลาดซังวอนมา ซึ่งป้าร้านขายผักเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบข้างต้นนี้นะฮะ จนถึงขั้นที่ต้องเอาแหวนมาจำนำที่โรงรับจำนำนำกุ๊กของแก๊งพระเอกครับโดยภายในแก๊งของพระเอกนั้นจะมีน้องผู้ชายที่เคยอยู่สถานสงเคราะห์บ้านเดียวกันกับพระเอกที่ชื่อว่านำกุ๊กที่เป็นเจ้าของโรงรับจำนำแห่งนี้นะฮะและผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าอีจงอาหรือน้องจงอา น้องจงอานะครับทำงานเป็นข้าราชการและมีความเชี่ยวชาญในการแฮ็กข้อมูลดูประวัติอะไรต่างๆของบุคคลครับพวกเขาเปรียบเสมือนพี่น้องร่วมสาบานกันและรักกันอย่างมากโดยพวกเขาได้ตั้งแก๊งช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมจากการโดนโกงอีกด้วยครับโดยการไปต้มตุ๋นคนที่เคยโกงพวกนั้นนั่นแหละครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าต้มในต้มนั่นเองครับขณะที่แผนการต้มตุ๋นของพระเอกกำลังไปได้สวยทันใดนั้นพวกนักเลงก็ได้รับสายโทรศัพท์จากบริษัทลงทุนที่ลูกน้องโทรไปนะครับปรากฏว่าชายที่ในนามบัตรที่พระเอกปลอมขึ้นมาเนี่ยดันโทรกลับมาฮะจึงทำให้พระเอกของเราต้องหลบพวกนักเลงกันว้าวุ่นใจสุดๆพระเอกโทรไปบ่นแก๊งว่าทำไมบอกว่าชายที่อยู่ในนามบัตรเนี่ยออกไปทำงานนอกสถานที่นะครับทำไมชายในนามบัตรถึงได้กลับมาจนทำให้พระเอกต้องวุ่นวายขนาดนี้น้องจงอาแก้ตัวว่าเธอไม่ทราบว่าคนในนามบัตรยกเลิกเที่ยวบินที่จะออกไปทำงานต่างจังหวัดนะน้ำกุ๊กและน้องจงอาต่างก็ไว้ใจในตัวพระเอกว่าพระเอกจะเอาตัวรอดได้พวกเขาจึงบอกพระเอกว่าให้เอาเงินที่เอาคืนมาเนี่ยไปคืนให้ลุงลุงป้าป้าในตลาดซังวอนให้ครบด้วยครับแล้วก็เก็บค่าจ้างมาด้วยนะจากนั้นน้ำกุ๊กและจงอาก็กดตัดสายทิ้งพระเอกไปพระเอกได้นำเงินไปคืนป้าป้าแล้วก็ลุงลุงแล้วครับแล้วก็รับค่าจ้างมาพระเอกพังบอกให้ป้าป้าเนี่ยระวังตัวหน่อยนะครับอย่าให้โดนพวกนักเลงพวกเฒ่าแก่พักเนี่ยโกงอีกอีกด้านหนึ่งลุงที่น่าสงสัยได้กลับมาดูร่างของคิมมิโอกอีกครั้งตำรวจรุดเข้าที่เกิดเหตุและนำร่างคิมมิโอกไปส่งต่อให้นิติเวชชันสูตรโดยคิมมิโอกถูกระบุว่าเป็นผู้สูญหายเมื่อหลายเดือนก่อนและเนื่องจากร่างกายของคิมมิโอกนั้นถูกแช่แข็งจึงทำให้ระบุตัวตนได้ง่ายขึ้นซึ่งคนที่พูดสรุปเรื่องนี้ให้กับสายสืบอีกคนฟังนะครับก็เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีครับโดยเขามีชื่อว่าสายสืบชินจุนโฮหรือสายสืบชินจากแผนกอาชญากรรมนั่นเองครับสายสืบชินน่ะมีความสามารถในการสืบสวนเก่งมากและถือเป็นหนึ่งในตำรวจน้ำดีดาวรุ่งของกรมตำรวจที่น่าจับตามองขณะนั้นเองก็มีสายสืบอีกคนโผล่มาเขาก็คือสายสืบแพ็กจากหน่วยคนสูญหายนะครับมาถึงเขาก็ดูร่างของคิมมิโอกและกล่าวถึงรอยแผลที่น่าสงสัยบริเวณคอของคิมมิโอกทันทีที่สายสืบแพ็กปรากฏตัวลุงที่น่าสงสัยที่ตอนต้นเรื่องเนี่ยก็ได้เดินหนีไปทันทีสายสืบชินกับสายสืบแพ็กได้คุยกันแล้วล่ะพวกเขาคุยกันถึงเรื่องที่คดีนี้ควรดำเนินต่อจากฝ่ายไหนกันแน่ครับระหว่างแผนกอาชญากรรมหรือแผนกบุคคลสูญหายโดยสายสืบชินมองว่าคดีนี้ควรเริ่มจากการสืบหาคนร้ายก่อนทว่าสายสืบแพ็กกลับมองว่าควรให้ครอบครัวของผู้สูญหายนั้นได้รับทราบเรื่องก่อนสายสืบแพ็กได้แต่บ่นสายสืบชินที่เอาแต่มองถึงเรื่องของคนร้ายครับสายสืบชินมาที่ร้านชุดแต่งงานเพื่อลองชุดเจ้าบ่าวร่วมกับเจ้าสาวของเขาแต่เขาก็ได้รับแจ้งจากทางร้านว่าเจ้าสาวได้ยกเลิกนัดการลองชุดในวันนี้จากนั้นสายสืบชินก็ได้ส่งข้อความไปประชดประชันเจ้าสาวอีกว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมโดยเจ้าสาวชื่อว่ายอนาครับ ทางด้านพระเอกที่หนีจากกลุ่มนักเลงเขาก็บังเอิญเจอกับชายอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งไป พระเอกได้ถ่ายวิดีโอหลักฐานเอาไว้ กลุ่มชายชุดสูทเนี่ยเห็นพระเอกถ่ายวิดีโอหลักฐานเอาไว้แล้วล่ะครับ พวกเขาลงมาไล่ล่าพระเอกด้วย นั่นจึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยหนีเสือปะจระเข้ของจริงครับ รับศึกหนักจากทั้งสองฝั่ง แก๊งสวมชุดสูทกับแก๊งนักเลงชุดบ้านเถียงกันเพื่อแย่งตัวพระเอกจนสุดท้ายแล้วพวกมันก็เปิดฉากซัดกันเองเพื่อแย่งชิงตัวพระเอก พระเอกใช้จังหวะชุลมุนเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากความวุ่นวาย อีกด้านหนึ่งสายสืบชินได้โทรไประบายถึงความงี่เง่าในตัวเจ้าสาวของเขาอย่างยอนา ที่จู่ๆก็ยกเลิกลองชุดแต่งงานของพวกเขา ขณะเดียวกันนั้นพระเอกของเราก็วิ่งหนีแก๊งชุดสูทที่ไล่ล่าตามมากระทั่งพระเอกก็ถูกรถชนจนตัวลอย โดยคนที่ชนเขาก็คือสายสืบชินนะครับที่บังเอิญขับผ่านทางนั้นพอดี สายสืบชินได้เรียกรถพยาบาลนำส่งตัวพระเอกไปที่โรงพยาบาลแล้วล่ะครับ แก๊งชายชุดสูทดำจึงยอมถอยกันไปก่อน แต่มันก็ได้แอบสะกดรอยพระเอกไปที่โรงพยาบาลด้วย พระเอกหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะตอนอยู่ห้องฉุกเฉิน โดยระหว่างที่พระเอกกำลังถูกกู้ชีพอยู่นั้น เขาก็นึกถึงตอนวัยเด็กที่ตัวพระเอกนั้นอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งพร้อมร้องไห้ไปด้วย ในที่สุดพระเอกของเราก็รอดจากวิกฤตมาได้ พระเอกฟื้นขึ้นพบกับสายสืบชิน สายสืบชินบอกพระเอกว่าพระเอกไม่เป็นอะไร แต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่พอใจสายสืบชินอยู่ครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มาขับรถชนเขานะครับ จนเกิดเหตุวุ่นวาย แล้วก็เสียเวลาเขานะครับ สายสืบชินไม่อยากฟังพระเอกบ่นแล้วล่ะครับ เขาจึงบอกพระเอกว่าเขาจะไปรอข้างนอก พระเอกยังตะโกนบ่นสายสืบชินไม่หยุดในเรื่องที่ทำเขาเสียเวลา ด้านสายสืบแพ็คที่แผนกบุคคลสูญหายจู่ๆก็มีแม่เด็กคนนึงเนี่ยเข้ามาที่แผนกบุคคลสูญหาย เธอมาด้วยน้ำเสียงสั่นคลอนและสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอบอกสายสืบแพ็คว่าลูกชายของเธอหายไปจากบ้าน แล้วเธอตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ โดยลูกชายของเธอมีชื่อว่าน้องฮานึน ขณะที่แม่ฮานึนกำลังโอดครวญถึงลูกชายที่หายไปจากบ้านอย่างใจเสีย ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งโผล่มา เขาก็คือแฟนใหม่ของแม่ฮานึนหรือว่าพ่อเลี้ยงของฮานึนนั่นเอง พ่อเลี้ยงเล่าว่าเขาตามหาฮานึนไปทั่วระแวกบ้าน แต่ก็ยังหาไม่พบ รวมถึงถามคนบริเวณใกล้ๆแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยเห็นน้องฮานึนเลย แม่ฮานึนขอร้องให้สายสืบแพ็คช่วยตามหาน้องฮานึนให้เธอด้วย อีกด้านหนึ่งลุงที่ตอนต้นเรื่องเนี่ยก็ได้พาน้องฮานึนมาฝากไว้กับชายคนหนึ่ง ชายหนุ่มดังกล่าวมีชื่อว่าโทมัสครับ ตำรวจลงพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่ฮานึนหายไปกันแล้ว พวกเขาติดใบประกาศตามหาตัวน้องฮานึนกันไปทั่วเลยครับ รวมไปถึงพยายามหาร่างตามบริเวณท่อแล้วก็ลุ่มแม่น้ำต่างๆ บริเวณที่คาดว่าเจอน้องฮานึนครั้งสุดท้าย ทว่าก็ยังไม่พบอะไรที่เป็นเบาะแสเลยนะครับทางด้านสายสืบชินก็บ่นเรื่องที่พระเอกดันทำการตรวจสุขภาพนะครับ เนื่องจากเขาต้องการให้แค่ตรวจร่างกายเฉยๆนะครับ มันเสียเวลาสายสืบชินนั่นเอง พระเอกบอกว่าไหนๆก็มีคนออกค่ารักษาให้แล้วนะครับ เขาก็เลยทำ2อย่างไปพร้อมๆกันเลยนะ ขณะที่พระเอกฟังสายสืบชินบ่นอยู่นั้น แผนกการเงินได้เรียกพระเอกไปแล้วล่ะ โดยเขาเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ เป็นชื่อในนามบัตรที่พระเอกไปหลอกลวงพวกนักเลงครับ โดยเขาเรียกพระเอกว่าคิมซอกฮุนนะครับ พระเอกได้เดินไปบอกแผนกการเงินแล้วล่ะว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นคิมอุกที นั่นก็คือชื่อจริงของพระเอกนะครับ โดยคิมซอกฮุนที่แผนกการเงินเรียกแบบนั้น เพราะว่า สายสืบชินเนี่ยดันเอานามบัตรที่พระเอกไปหลอกนักเลงไปยื่นตอนเข้ามาแผนกฉุกเฉินนั่นเองครับเพราะไม่เจอบัตรประชาชนที่ตัวพระเอกนะต่อมาสายสืบชินได้มายังสถานที่ที่พบร่างคิมิโอกเขาจดจดจ้องจ้องอยู่นานพลางสันนิษฐานว่าคนร้ายทำอะไรกับคิมิโอกบ้างคนร้ายได้นำร่างของคิมิโอกเข้าตู้แช่แข็งพร้อมทั้งล็อกกุญแจเอาไว้สายสืบชินเดินเดินอยู่นะครับเขาก็เจอหลักฐานชิ้นสำคัญในการระบุตัวคนร้ายที่ฆ่าคิมิโอกแล้วล่ะนะครับและนั่นก็คือใบนำส่งของที่มีระบุผู้นำส่งสินค้าที่ชื่อว่าคังมยองจินหรือนายคังครับพระเอกกำลังไปป้อมตำรวจเพื่อแจ้งความที่เขาถูกกลุ่มนักเลงชุดสูทเล่นงานนะโดยตอนนั้นเขากำลังคุยโทรศัพท์กับน้องจงอาด้วยพระเอกได้เล่าเรื่องที่เขารอดชีวิตมาจากการถูกรถชนได้ราวกับปาฏิหาริย์ให้กับน้องจงอาฟังครับน้องจงอาเป็นห่วงพระเอกอย่างมากทันใดนั้นพวกนักเลงในชุดสูทย่องมาทางด้านหลังของพระเอกและลักพาตัวพระเอกไปน้องจงอาได้ยินเสียงภายในมือถือของพระเอกด้วยนะครับเธอจึงยิ่งเป็นห่วงพระเอกเข้าไปใหญ่พระเอกถูกพาตัวไปในป่าลึกเขาถูกปิดหน้าปิดตาอย่างน่าสงสารกลุ่มนักเลงชุดสูทกำลังขุดหลุมฝังพระเอกแล้วล่ะพระเอกรู้ตัวแล้วล่ะว่าเขาไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นจนถูกลักพาตัวมาเช่นนี้เขาจึงตั้งสติและเริ่มออกวิ่งหนีอีกครั้งกระทั่งพระเอกของเราก็ไปพลัดตกบริเวณหน้าผากลางป่าลึกนะครับพวกนักเลงได้ตามไปหาพระเอกกันแต่ด้วยความที่มันมืดบวกกับป่าที่ไม่คุ้นชินนะฮะพวกนักเลงชุดสูทจึงบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาตามหาพระเอกใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเพราะพวกมันเนี่ยคิดว่าด้วยความสูงขนาดนั้นพระเอกก็น่าจะไม่รอดชีวิตไปแล้วลุงที่น่าสงสัยตอนต้นเรื่องพบเจอกับพระเอกบนต้นไม้ล่ะครับเขาได้เขี่ยพระเอกลงมาจากต้นไม้จากนั้นก็พาตัวพระเอกไปที่บ้านของเขาณหมู่บ้านดูอนจู่ๆก็มีแสงประหลาดทอดลงมาในปล่องไฟแล้วเทียนภายในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ถูกจุดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนโผล่ออกมาจากประตูนั่นก็คือผู้หญิงที่พระเอกเห็นพวกนักเลงชุดสูทเนี่ยลักพาตัวมานั่นเองครับเธอสับสนอย่างมากที่จู่ๆก็มาโผล่อย่างหมู่บ้านดูอนแห่งนี้ เช้าวันต่อมาพระเอกตื่นขึ้นด้วยสภาพโชว์ซิกแพคนะฮะพระเอกถามลุงต้นเรื่องว่าลักพาตัวเขามาหรือยังไงแล้วลุงดังกล่าวตอนต้นเรื่องก็ชื่อว่าจางพันซอกหรือว่าลุงจางนะฮะลุงจางดูไม่มีพิษมีภัยอะไรครับเขาได้นำเสื้อผ้าของเขาเนี่ยให้กับพระเอกที่ใส่กกนตัวเดียวอยู่ตอนนั้นนะครับจากนั้นลุงจางก็นำสำรับอาหารมาให้พระเอกกินข้าวด้วยกันพระเอกยังคงสับสนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยพระเอกเนี่ยยังระแวงลุงจางอยู่นะฮะพระเอกหยิบนาฬิกาของเขามาดูนาฬิกาแต่นาฬิกาเนี่ยดันไม่เดินซะแล้วพระเอกถามหาเสื้อผ้าของเขาโดยลุงจางแกเอาไปซักให้นะครับน้องจงอาและนำกุ๊กในมายังสถานที่ที่สุดท้ายที่พระเอกหายไปโดยจงอาตามสัญญาณมือถือของพระเอกมานะฮะนำกุ๊กและจงอาพบสร้อยข้อมือร่วมสาบานของแก๊งพวกเขาอีกด้วยครับพระเอกที่อยู่กับลุงจางเขาได้หยิบเสื้อผ้าของเขามาและค้นหาของบางอย่างพระเอกได้ยืมมือถือของลุงจางเพื่อโทรหาจงอาลุงจางบอกว่าแถวนี้ไม่มีสัญญาณมือถือหรอกนะครับพระเอกไม่เชื่อโดยบอกว่าประเทศที่เจริญแล้วอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะจะไม่มีสัญญาณมือถือได้อย่างไร ซึ่งมือถือของพระเอกเนี่ยถูกพวกนักเลงชุดสูทเอาไปแล้วนะครับก็เลยต้องมายืมมือถือลุงจางนะฮะเพราะพระเอกเนี่ยได้ถ่ายวิดีโอตอนนักเลงชุดสูทลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละครับพระเอกบ่นว่าหมาตัวไหนเอากระเป๋าของเขาไปนะฮะโดยลุงจางเนี่ยแกก็เลี้ยงลูกหมาอยู่2ตัวนะฮะลุงจางก็เลยหัวร้อนแล้วล่ะจึงได้โยนกระมังใส่พระเอกซะเลยนะครับที่มาว่าหมาของเขาลุงจางเล่าให้พระเอกฟังแล้วล่ะครับว่าเขาพบเห็นพระเอกตรงต้นไม้บริเวณแถวๆหน้าผานะฮะพระเอกมาอย่างต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยชีวิตเขา เขาบอกขอบคุณเจ้าต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยชีวิตนะฮะกระทั่งพระเอกก็เจอกระเป๋าของเขาแล้วล่ะดีใจได้ไม่นานครับจู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายมาครับพระเอกเลยรีบไปหลบทันทีโดยเสียงเอะอะโวยวายนั้นก็คือเสียงของแก๊งนักเลงชุดสูทนั่นเองครับบอสของพวกนักเลงชุดสูทชื่อว่าผู้จัดการวังผู้จัดการวังบ่นลูกน้องที่ทำพลาดจนทำพระเอกเนี่ยตกหน้าผาลงมาผู้จัดการวังสั่งให้ลูกน้องหาร่างของพระเอกให้พบโดยเร็วพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่จู่ๆก็มีผู้ชายคนนึงเนี่ยโผล่มาแล้วก็ชวนเขาเล่นด้วยนะฮะพระเอกได้ไล่ชายดังกล่าวเนี่ยไปนะฮะพระเอกแอบฟังสิ่งที่ผู้จัดการวังพูดคุยกับลูกน้องของมันแล้วล่ะฮะโดยผู้จัดการวังสั่งให้ลูกน้องดูข้อมูลในมือถือของพระเอกแล้วตามหาเบาะแสที่พอจะตามหาพระเอกให้ได้ครับพระเอกได้แต่สงสัยว่าชายดังกล่าวที่มาชวนเขาเล่นเนี่ยคือใครกันพระเอกได้เดินเข้าไปในป่าลึกโดยป่าลึกดังกล่าวมีป้ายติดไว้ว่าเป็นเขตห้ามเข้าครับเมื่อพระเอกเข้าไปพระเอกก็พบกับหมู่บ้านที่น่าสงสัยพระเอกพบเด็กๆและผู้คนที่ใส่ชุดหลากหลายอาชีพจากนั้นเขาก็เจอคาเฟ่ชื่อว่าบูฮาวายพระเอกพบกับคนที่แต่งตัวหลากหลายรวมไปถึงเจอน้องฮานึนภายในคาเฟ่แห่งนั้นด้วยทันใดนั้นป้าคิมฮยอนมีกับโทมัสก็เดินออกมาโดยโทมัสเป็นเจ้าของคาเฟ่บูฮาวายแห่งนี้ส่วนป้าฮยอนมีเป็นคนในหมู่บ้านดูอนที่รักเด็กเอามากๆป้าฮยอนมีได้พาตัวของน้องฮานึนไปอยู่กับป้าแล้วล่ะครับโทมัสและป้าฮยอนมีสงสัยว่าพระเอกเป็นใครกันเนื่องจากไม่เคยเห็นหน้าพระเอกมาก่อนนะพระเอกขอยืมโทรศัพท์จากเจ้าของคาเฟ่อย่างโทมัสเพื่อติดต่อกับน้องจงอาเมื่อพระเอกลองโทรดูก็โทรไม่ติดราวกับว่าเครื่องโทรศัพท์เนี่ยมันเสียนะฮะพระเอกสงสัยว่าโทมัสเอาโทรศัพท์โบราณที่เสียเนี่ยมาให้เขาใช้ทำไมพระเอกขอยืมมือถือจากโทมัสอีกด้วยโทมัสแจ้งว่าที่แห่งนี้ไม่มีมือถือนะฮะรวมไปถึงไม่มีสัญญาณมือถือบริเวณนี้พระเอกขอกาแฟแก้วหนึ่งจากโทมัสแล้วล่ะครับโทมัสไม่คุ้นหน้าพระเอกเอาซะเลยครับเขาจ้องหน้าพระเอกและถามพระเอกอยู่ว่าพระเอกเป็นใครมาจากไหนกันแต่พระเอกนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งจิบกาแฟพระเอกก็มองไปที่นอกหน้าต่างและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถือมือถืออยู่พระเอกจึงรีบวิ่งออกไปหาผู้หญิงคนนั้นทันทีเพื่อขอยืมมือถือแต่ก็ตามผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ทันนะครับทันใดนั้นลุงจางก็มาหาพระเอกพลางถามพระเอกว่าพระเอกมาทำอะไรอยู่ที่นี่พระเอกบอกว่าเขากำลังพยายามหามือถืออยู่นะครับแต่ไม่มีใครเนี่ยให้พระเอกยืมเลยลุงจางทำสีหน้าแปลกๆแล้วล่ะครับแล้วก็มองไปที่พระเอกราวกับสงสัยอะไรบางอย่างในตัวพระเอกลุงจางได้ไล่ให้พระเอกรีบออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เร็วๆนะครับพระเอกจึงกลับไปที่บ้านลุงจางจากนั้นก็กำลังไปจากบ้านของลุงจางแล้วล่ะครับลุงจางไล่พระเอกอีกครั้งว่าให้ไปจากบ้านของเขาเร็วๆนะฮะ พระเอกวิ่งมาที่ป้ายรถเมล์เพื่อกลับเข้าเมืองแต่ก็ไม่ทันนะครับพระเอกเห็นป้ายรถเมล์ที่แจ้งเวลาเดินรถว่ามีแค่2รอบโดยรถที่วิ่งผ่านพระเอกไปล่าสุดนั่นน่ะก็คือเที่ยวสุดท้ายนะครับพระเอกได้แต่สบถว่าหมู่บ้านอะไรกันครับทำไมมีรถแค่2เที่ยวนะฮะพระเอกยังเหลือบไปเห็นเสาไฟฟ้าที่มีป้ายตามหาเด็กหายนะฮะและเด็กหายดังกล่าวนั่นก็คือน้องฮานึนนั่นเองครับพระเอกตัดสินใจกลับมาที่คาเฟ่บูฮาวายอีกครั้งพระเอกเจอคนที่ถือเคียวที่นั่งใสอีกครั้งครับพระเอกได้ขอโทมัสอยู่ที่นี่1คืนเนื่องจากรถเมล์หมดครับโทมัสจึงพาพระเอกไปที่ห้องพักสุดแสนจะโบราณพระเอกบ่นเรื่องห้องโบราณนั่นแหละฮะโทมัสบอกให้พระเอกอยู่ที่นี่สบายๆพักผ่อนไปก่อน1คืนแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับนะขณะที่พระเอกกำลังจะหลับเขาก็ได้ยินเสียงของเด็กร้องพระเอกจึงได้เดินออกไปดูและนั่นก็คือน้องฮานึนที่ร้องหาแม่นั่นเองพระเอกเข้าใจความรู้สึกของฮานึนในเรื่องของเฝ้ารอแม่อย่างดีเนื่องจากพระเอกในวัยเด็กนั้นก็เคยร้องไห้เรียกร้องหาแม่ของตนเช่นกันนะครับพระเอกถามน้องฮานึนว่ารอแม่มานานหรือยังน้องฮานึนตอบว่ารอมา2คืนแล้วจากนั้นฮานึนก็แนะนำตัวเองว่าเขาชื่ออะไรพระเอกได้ปลอบฮานึนว่าเขาจะบอกความลับของตนเองให้กับน้องฮานึนฟังพระเอกเล่าเรื่องที่พระเอกเคยเฝ้ารอแม่แบบฮานึนนะฮะโดยตอนนั้นพระเอกก็น่าจะอายุเท่าฮานึนนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ไม่เจอแม่ของตัวเองนะฮะเมื่อพระเอกเล่าเรื่องนี้แทนที่จะปลอบกลับทำเด็กร้องไห้ดังกว่าเดิมซะงั้นพระเอกเลยสัญญากับน้องฮานึนว่าพระเอกจะตามหาแม่น้องฮานึนให้ได้ฮานึนและพระเอกเกี่ยวก้อยสัญญากันและกันแล้วล่ะครับพระเอกได้เห็นแผลเป็นบริเวณแขนของน้องฮานึนอีกด้วยน้องรีบเอาหลบทันทีพระเอกจำได้แล้วล่ะว่าน้องฮานึนก็คือเด็กที่เจอในใบประกาศที่อยู่ตรงป้ายรถเมล์นั่นเองทันใดนั้นโทมัสเนี่ยก็โผล่มาพอดีนะครับพระเอกเลยบอกว่าพระเอกแค่ปลอบน้องอยู่นะฮะไม่ได้แกล้งอะไรน้องโทมัสได้พาน้องฮานึนไปกล่อมนอนแล้วล่ะครับพระเอกสงสัยมากว่าสถานการณ์แล้วก็สถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมเด็กที่สูญหายถึงมาอยู่ที่คาเฟ่บูฮาวายแห่งนี้นอกจากนี้พระเอกยังได้แอบมองไปนอกหน้าต่างก็เห็นการพูดคุยที่น่าสงสัยระหว่างลุงจางกับโทมัสอีกด้วยลุงจางหันขึ้นมามองบนหน้าต่างแล้วล่ะครับพระเอกจึงรีบหลบทันทีโดยลุงจางกำลังบ่นโทมัสว่าน่าจะปล่อยให้พระเอกอยู่กลางเขานะฮะไม่น่าพาพระเอกมาวุ่นวายที่หมู่บ้านดูอนแห่งนี้เลยพระเอกเริ่มประติดประต่อเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันโดยเขาคิดว่าโทมัสและป้าฮยอนมีเนี่ยร่วมมือกันลักพาตัวน้องฮานึนมายังหมู่บ้านดูโอนแห่งนี้ครับ อีกด้านหนึ่งลุงจางได้ปรึกษากับโทมัสในเรื่องของพระเอกซึ่งเขายังบ่นเรื่องที่พระเอกกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งขณะนั้นเองครับชายคนหนึ่งก็โผล่มาเขาก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เช่นกันโดยชายทรงเสี่ยคนนี้ชื่อว่านายพักนะฮะนายพักพูดคุยถึงสาเหตุที่เขามาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้เพราะเขาถูกเมียแทงข้างหลังเขาต้องการให้ลุงจางจัดการเมียให้เขานะฮะเพราะว่าลุงจางก็บอกว่าเขาไม่สามารถจัดการได้รวมไปถึงเมียนายพักก็ได้ไปร้องไห้บอกตำรวจให้ตามหานายพักอยู่ด้วยเมียนายพักเนี่ยน่ารักแล้วก็แสนดีนะครับนายพักจึงบ่นกับลุงจางว่า หรือลุงจางเนี่ยรับเงินจากเมียนายพักแล้วทำแบบนี้ลุงจางได้แต่โมโหพลางทำท่าจะเขกกระบาลนายพักครับโดยระหว่างที่ลุงจางกับนายพักพูดคุยอยู่นั้นน้องผู้หญิงที่เดินออกมาจากปล่องไฟเนี่ยก็เห็นการพูดคุยแปลกๆนี้ด้วยพระเอกได้หลับไปและตื่นขึ้นในหมู่บ้านดูอนเขานึกเป็นห่วงจงอาและนำกุ๊กที่ตอนนี้อยู่ภายในเมืองพระเอกกลัวว่าพวกนักเลงชุดสูทเหล่านั้นจะไปตามล่าตัวของน้องจงอาและนำกุ๊กเพื่อหาเบาะแสแล้วมาหาพระเอกครับพระเอกกำลังจะกลับแล้วล่ะครับแล้วก็เขาแวะคุยกับโทมัสเพราะห่วงเรื่องน้องฮานึนด้วยเช่นกันโทมัสได้ให้พระเอกรีบออกไปก่อนที่รถเมล์จะหมดนะฮะพระเอกถามหาน้องฮานึนจากโทมัสโทมัสบอกว่าน้องฮานึนไปเล่นบ้านเพื่อนครับพระเอกเดินออกจากคาเฟ่บูฮาวายแล้วจากนั้นเขาก็บังเอิญเจอน้องฮานึนเล่นอยู่กับเด็กคนอื่นๆโดยมีป้าฮยอนมีนั้นดูแลอยู่พระเอกซุ่มดูอยู่ทันใดนั้นก็มียายคนนึงเนี่ยย่องมาหาพระเอกที่ด้านหลังพระเอกก็ตกใจอย่างมากเลยนะครับยายแก่เล่าเรื่องที่น่ากลัวให้กับพระเอกฟังว่าป้าฮยอนมีเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอย่าบอกใครแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็มีคนตายด้วยยายแก่เนี่ยให้พระเอกเดินตามเธอไปยายแก่บอกพระเอกว่าพอดูหน้าพระเอกไปไปมาๆแล้วก็นึกคุ้นหน้าพระเอกนะครับแล้วก็รู้ว่าพระเอกคือใครเนื่องจากแม่ของพระเอกเล่าให้ป้าฟังบ้างแล้วพระเอกทำท่าทางสนใจแต่เขาก็คิดสงสัยอยู่ว่าจะเป็นไปได้ไงเรื่องที่ยายแก่พูดเพราะแม่ของเขาเนี่ยทิ้งเขาไปตั้งแต่อายุ7ขวบแล้วก็ไม่กลับมาหาพระเอกเลยตอนนี้พระเอกลืมหน้าแม่ไปแล้วด้วยซ้ำยายแก่กำลังจะเล่าเรื่องที่เธอบอกตอนแรกก็คือเรื่องที่มีคนตายในหมู่บ้านเมื่อคืนแล้วล่ะทว่าป้าฮยอนมีก็เข้ามาก่อนพอดีป้าได้ไล่ให้พระเอกเนี่ยไปจากยายแก่จึงทำให้ยายแก่ไม่ทันได้เล่าเรื่องอะไรให้กับพระเอกฟังพอยายแก่ลุกขึ้นพระเอกก็เห็นข้างๆเสื้อของยายแก่ติดเบอร์แล้วก็ชื่อเอาไว้พระเอกรู้ทันทีว่ายายแก่นั้นน่าจะเป็นโรคอัลไซเมอร์ครับพระเอกเจอเข้ากับกลุ่มเด็กๆรวมไปถึงน้องฮานึนที่กำลังเล่นซ่อนหากันครับพระเอกบอกน้องฮานึนว่าจะพาน้องฮานึนไปหาแม่จากนั้นเขาก็ได้นำตัวน้องฮานึนไปด้วยกันโทมัสรวมถึงคนในหมู่บ้านได้รับแจ้งจากเด็กที่ตัวโตที่สุด ที่ชื่อว่าพักบอมซูแล้วล่ะครับเขาตัวโตก็จริงครับแต่เขาเป็นเด็กออทิสติกครับจึงทำตัวเหมือนกับเด็กอยู่แบบนั้นนั่นแหละครับบอมซูบอกกับโทมัสป้าฮยอนมีว่าจู่ๆน้องฮานึนก็หายตัวไปโดยก่อนหายไปเนี่ยเขาเห็นฮานึนอยู่กับพระเอกครับพระเอกกำลังจะจากไปจากหมู่บ้านพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่พระเอกถูกรื้อค้นกระเป๋าใบใหญ่ทว่าในกระเป๋าเนี่ยกลับเป็นรากไม้เต็มไปหมดพระเอกโวยวายว่ารากไชเท้าแห้งพวกนี้คุณยายแก่เมื่อกี้ให้เขามานะครับเขาก็เลยกำลังจะเอารากไชเท้าพวกนี้กลับบ้านนะฮะพระเอกถูกถามด้วยว่าเอาน้องฮานินไปซ่อนไว้ที่ไหนพระเอกก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะฮะชาวบ้านเลยปล่อยพระเอกไปแล้วล่ะแต่ชาวบ้านนั้นก็ยังสงสัยพระเอกอยู่นะฮะ ชาวบ้านจากไปได้ไม่นานพระเอกก็ได้เรียกน้องฮานินที่ซ่อนอยู่ออกมาแล้วก็อุ้มขึ้นรถที่ตอนแรกใส่รากไชเท้านะฮะน้องฮานินขอให้พระเอกสัญญากับน้องในเรื่องที่จะพาไปเจอแม่พระเอกต้องอยู่ข้างๆน้องด้วยเพราะแม้จะเจอแม่แล้วแต่ว่าน้องฮานินก็ยังกลัวโดนแม่ดุอยู่ดีครับพระเอกตกลงตามนั้นว่าจะรักษาสัญญากับน้องฮานินพระเอกลากน้องฮานินมาถึงบริเวณใกล้เกือบจะขึ้นรถเมล์แล้วล่ะครับ เมื่อพระเอกแน่ใจแล้วว่าหลุดพ้นจากพวกชาวบ้านมาได้ พระเอกได้เปิดดูน้องฮานึนในรถเข็น ปรากฏว่าน้องฮานึนเนี่ยกลับหายไปราวกับมายากลครับ พระเอกสับสนอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น จึงรีบไปที่รถเมล์เพราะกลัวว่าจะไปรถเมล์ไม่ทันนะครับ จากนั้นพระเอกก็ขอยืมมือถือพี่คนขับ โทรเข้าไปแจ้งตำรวจว่าพบเด็กสูญหายที่หมู่บ้านชื่อดูอนนะครับ พระเอกต้องการยืนยันเรื่องฮานึนว่าพระเอกพบเจอจริงๆ เขาเลยแจ้งเรื่องที่ว่า น้องฮานึนนั้นมีแผลเป็นที่บริเวณแขนแล้วก็สะพายกระเป๋าอนุบาลอีกด้วยฮะ สายสืบแพ็กก็ได้รับเบาะแสและรับเรื่องแล้วล่ะ จึงรีบไปตามคำร้องคำแจ้งของพระเอกในทันที พระเอกกลับมายังหมู่บ้านดูอนอีกครั้งเขาพบกับน้องฮานึนเล่นอยู่กับบอมซู บอมซูบอกพระเอกว่าเขาได้พาน้องฮานึนที่หลงเนี่ยกลับมาที่นี่นะฮะ บอมซูเนี่ยเก่งใช่ไหมล่ะ เขาถามพระเอกแบบนี้ครับ พระเอกเลยบอกว่าเก่งบ้าบออะไรกัน จากนั้นพระเอกก็ได้อุ้มน้องฮานึนไปและบอกให้บอมซูนั้นอย่าตามเข้ามา พระเอกกำลังจะวิ่งหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้แล้วล่ะครับทว่าป้ายอนมีเนี่ยก็เห็นพระเอกแล้วล่ะ เขาก็กำลังวิ่งไล่พระเอกอยู่ พระเอกเห็นยายแก่เนี่ยโบกมือเรียกเขาให้พระเอกหนีไปทางนี้นะ พระเอกก็เป็นคนเชื่อง่ายซะด้วยครับ ก็เลยตามยายแก่ไป เมื่อพระเอกเข้าไปในบ้านยายแก่เนี่ยบ้านของยายแก่กลับอยู่ในสภาพทรุดโทรมรกร้าง ราวกับเป็นคนละบ้านกับที่พระเอกเห็นในตอนแรก อีกด้านหนึ่งลุงจางได้ดูข่าวทางทีวี มีรายงานว่ายายชเวหรือยายแก่ที่เมื่อครู่นี้ที่ผมเล่าไปถูกพบเป็นศพบริเวณแม่น้ำใกล้ๆสถานพักฟื้น โดยสาเหตุที่ยายชเวเสียชีวิตก็คือลื่นล้มนะครับ พระเอกสับสนมากเลยครับที่จู่ๆเนี่ยตามยายแก่ยายชเวไปเนี่ยก็พบกับเฟอร์นิเจอร์ที่หายไปนะครับ พระเอกได้เก็บความงงนี้ไว้นะครับ จากนั้นเขาได้พาน้องฮานึนเนี่ยออกมาจากบ้านของยายชเวแล้วครับ แล้วก็อุ้มน้องไป ระหว่างที่พระเอกอุ้มน้องฮานึน พระเอกพางถามน้องฮานึนว่า ถ้าหากพระเอกรักษาสัญญาแล้วฮานึนน่ะจะให้อะไรพระเอก น้องตอบว่าน้องจะยกกันดั้มตัวโปรดให้กับพระเอกครับ พระเอกตื้นตันใจมากที่เห็นน้องพูดแบบนั้น พระเอกบอกน้องอีกว่าน้องจะได้เจอแม่อย่างแน่นอน อีกทั้งพระเอกก็ได้แจ้งตำรวจไว้แล้วด้วย ระหว่างที่พระเอกกำลังจะเดินออกจากหมู่บ้าน พระเอกก็บังเอิญเจอเข้ากับลุงจางนะครับ พระเอกเลยไปหาลุงจางก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกจากหมู่บ้าน เพราะสงสัยเรื่องยายชเวที่จู่ๆหายตัวไป แล้วก็เรื่องที่จู่ๆบ้านของยายชเวเนี่ยเปลี่ยนไปจากตอนแรกที่พระเอกเคยเข้าไป พระเอกได้ทิ้งน้องฮานินไว้ที่ด้านหน้าประตูแล้วล่ะครับ แล้วก็ตามลุงจางไปในบ้านที่ดูหรูหราหลังหนึ่ง ทว่าพระเอกก็เจอกับลุงจางคุยกับนายพักอยู่ โดยนายพักกำลังเล่าเรื่องที่ว่าเขาโดนเมียฆ่าเขาจริงๆ ให้แก่ลุงจางฟัง พระเอกได้ยินเรื่องราวสุดแปลกนี้ครับ ก็งงเข้าไปใหญ่แล้วครับทีนี้ว่าถ้าถูกฆ่าแล้วทำไมนายพักเนี่ยถึงยังยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ลุงจางรีบไล่ให้พระเอกไปจากที่นี่นะฮะ ทว่าพระเอกก็บอกว่าเขามีเรื่องที่สงสัยนะครับ เลยจะมาถามลุงจาง แต่ปรากฏว่าก็ได้ยินเรื่องราวแปลกๆจากลุงจางเมื่อครู่นะครับ แล้วเรื่องราวแปลกๆนั่นหมายถึงอะไร ลุงจางลากพระเอกไปคุยด้านนอกแล้วครับ แต่พระเอกไม่ยอมไป ต้องการคำอธิบายที่นี่เดี๋ยวนี้จากลุงจาง พระเอกถามแล้วล่ะว่าทำไมยายชเวที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยหายไปต่อหน้าต่อตาเขา รวมไปถึงสิ่งของภายในบ้านของยายชเวด้วย พระเอกงงและสับสนไปหมด ลุงจางบอกแล้วเหรอว่ายายชเวไปแล้วครับ พระเอกถามกลับว่าแล้วยายชเวไปไหนล่ะนายพักเดินมาเสริมคำบอกเล่าโดยบอกว่าคงไปที่ดีๆสักแห่งนะครับนายพักพังถามพระเอกว่าพระเอกยังไม่ตายหรือยังไง พระเอกหัวจะปวดพร้อมทั้งโวยวายว่าทำไมเอาแต่ถามอยู่ได้ว่าเขาตายหรือไม่ตายนายพักบอกแล้วเหรอว่าหมู่บ้านดูอนแห่งนี้มีแต่คนตายนะครับเมื่อพระเอกได้ฟังเช่นนั้นเขาก็ยังมึนๆงงๆสับสนอยู่นายพักกำลังจะเล่าถึงหมู่บ้านแห่งนี้แล้วครับให้กับพระเอกฟังทว่าลุงจางก็ด่าพังบอกให้หยุดพูดได้แล้วขณะที่นายพักกำลังจะเล่าจู่ๆมือของนายพักก็เกิดสั่นขึ้นมาและร่างของนายพักรวมไปถึงสิ่งของต่างๆบริเวณรอบตัวนายพักก็เริ่มเลือนลางหายไปและใช่แล้วล่ะครับหมู่บ้านดูโอนแห่งนี้คือหมู่บ้านรวมคนที่ตายแล้วและยังหาร่างไม่พบนั่นเองโดยหากโลกภายนอกพบเจอศพร่างก็จะหายไปแบบที่นายพักแล้วก็ยายชเวเป็นครับพระเอกเห็นทุกๆอย่างแล้วแต่เขาก็ยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองนะครับว่าเรื่องตรงหน้าเนี่ยจะเป็นความจริงลุงจางพยายามอธิบายให้แก่พระเอกฟังแต่พระเอกก็ไล่ลุงจางไปแล้วบอกว่าไม่ต้องเล่าอะไรทั้งนั้นครับพระเอกเดินออกมาจากบ้านนายพักแล้วล่ะครับน้องฮานึนถามพระเอกว่าพระเอกจะพาน้องฮานึนเนี่ยไปหาแม่เมื่อไหร่พระเอกถามน้องฮานึนด้วยความสงสัยว่าน้องฮานึนก็ตายไปแล้วด้วยหรอพระเอกถามน้องฮานึนต่ออีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องที่พระเอกรู้มานี้ไม่จริงใช่ไหมฮานึนต้องยังไม่ตายนะครับลุงจางจะอธิบายให้กับพระเอกฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วล่ะครับแต่ว่าป้าฮยอนมีเนี่ยก็มาก่อนนะฮะแล้วก็ดุพระเอกในเรื่องที่จะพาน้องฮานึนหนี พระเอกก็ยอมโดนด่าไปครับเพราะเขายังช็อกอยู่พระเอกถามแล้วว่าณที่แห่งนี้ทุกๆคนนั้นตายไปแล้วงั้นหรอป้าฮยอนมีก็บอกว่าพระเอกทำเรื่องราววุ่นวายขนาดเนี้ยเพราะพระเอกไม่รู้นี่เองว่าตัวเองนั้นตายไปแล้วลุงจางบอกให้ป้าฮยอนมีใจเย็นก่อนนะครับเพราะตอนนี้พระเอกยังไม่ได้สติป้าฮยอนมียังดุพระเอกต่อว่าทุกๆคนที่ตายแล้วมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งเนี้ยล้วนมีเรื่องราวที่แตกต่างกันให้พระเอกเนี่ยอยู่เงียบๆแล้วกันนะครับแล้วรอให้ร่างหายไปเท่านั้นก็พอแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่าบรรดาคนในหมู่บ้านดูอนนั้นยังไม่ทราบนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นคนเป็นครับยกเว้นลุงจางของเราที่ช่วยพระเอกตอนตกต้นไม้นะครับพระเอกได้แต่สบถออกมาด้วยความสติแตกว่าทุกคนในที่นี้มันบ้ากันไปหมดแล้วณแผนกตามหาบุคคลสูญหายสายสืบแพ็คได้เปิดเทปบันทึกเสียงที่ทางสายด่วนแจ้งก่อเหตุได้รับแจ้งเบาะแสของน้องฮานินนะฮะโดยสายเบาะแสของพระเอกได้ระบุลักษณะตัวตนของน้องฮานินได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอนุบาลที่น้องเนี่ยสะพายตอนพบเห็นครั้งสุดท้ายนะฮะและแผลเป็นบริเวณแขนสายสืบแพ็คสงสัยอันดับแรกเลยละครับว่าคนที่แจ้งเบาะแสคือใครกันและเขาต้องเป็นคนร้ายแน่นอนแล้วเขารู้เรื่องแผลเป็นได้ยังไงทั้งที่สายสืบแพ็คก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนนั่นเองครับ พระเอกได้รับคำอธิบายเรื่องหมู่บ้านดูอนที่รวมวิญญาณคนหายสาบสูญเอาไว้จากลุงจางอีกครั้งหนึ่งครับ พระเอกก็ยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเช่นเคยครับ โดยพระเอกบอกว่าที่แห่งนั้นน่ะคงเป็นลัทธิประหลาดละสิไม่ว่า พระเอกบอกว่าเขาเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับให้หมดเลยนะครับ พระเอกสงสัยว่าเขาแจ้งความเรื่องน้องฮานินไปแล้ว แต่ทำไมตำรวจเนี่ยไม่มาตรวจสักทีนะฮะ ลุงจางอธิบายว่าแจ้งตำรวจไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยมองไม่เห็นสิ่งที่พระเอกและลุงจางมองเห็นนะฮะ นั่นก็คือหมู่บ้านดูอนและผู้คนในหมู่บ้านนั่นเองครับ พระเอกยังไม่เชื่ออยู่ดีพังบอกว่าอย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลยนะฮะ พระเอกก็หลอกคนมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ยังไงพระเอกก็ไม่เชื่อเรื่องที่ลุงจางเล่าให้ฟังหรอก จากนั้นน่ะพระเอกก็ลุกหนีจากลุงจางไป ก่อนออกไปลุงจางก็เน้นย้ำกับพระเอกว่าไม่มีใครเชื่อสิ่งที่พระเอกพูดหรอกนะครับ ต่อให้พระเอกไปบอกอะไรเรื่องคนในหมู่บ้านแห่งนี้นะ เพราะยังไงอ่ะบุคคลอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีทางเห็นนะ พระเอกไม่สนไม่ฟังไม่เชื่อเช่นเดิมครับ แล้วก็เดินหัวร้อนออกไปจากบ้านของลุงจางอีกครั้ง พระเอกทอดสายตามองไปที่หมู่บ้านดูอน พร้อมทั้งสงสัยในเวลาเดียวกันว่า หมู่บ้านที่รวมวิญญาณคนที่สูญหายไปเนี่ยมีจริงๆหรืออย่างไรครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ part แรกของเรื่องราว Missing the Other Side เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อหา สปอยซีรีส์ที่ได้สาระแล้วก็ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สนับสนุนทุกช่องทางของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ